ของอะไรมาส่งบ้างนะคะไอทีอะ
เฉพาะห้องประชุมนะคะจะเป็นชุด
พี่บิว ค่ะ
video conference จะมีกล้องแล้วก็มีโน้ตบุ๊กมีน้องเขากำลังทำอยู่เพราะว่าค่ะติดตั้งเพื่อที่จะทดสอบเสียงกับกล้องว่ามันชัดเจนหรือเปล่าค่ะ
อ๋อโอเค อ่าฮะ ติดตั้งอยู่เนาะ โอเค โอเค ค่ะ แล้วบิวทำ PowerPoint STG STE ส่งหรือยังเรียบร้อยหรือยัง4 โมงเรียบร้อยแล้วนะโอเคอันนี้เราเดี๋ยวเรามาทดสอบกันว่าเป็นยังไงโอเคอยู่ส่งแล้วนะเรียบร้อยแล้วเนาะเรียบร้อยแล้วเนาะโอเคอุ๊ยอุ๊ยอะไรเอ้ยอะไรเวียนหัวเอ้าอะไรอ่ะเอ้าแผ่นดินไหวอ่ะทุกคนเรา
เฮ้ยแผ่นดินไหวทุกคนหลบตรงใต้โต๊ะเลยครับผม
5 minutes later.
เฮ้ยมันหยุดไหวแล้วนะมันหยุดแล้วเนี่ย
จริงอ่ะ
โอเค ยุงจริงๆค่ะดีละโอเคไปเราออกมาโอเค
โอเค จ้า เอาเร็ว
โอเคไหนเป็นไงกันบ้างโอเคงั้นหยุดไหวแล้วอย่างนี้เดี๋ยวพี่ตารีบไปกดออดเพื่อให้ทุกคนได้ยินสัญญาณแล้วก็เก็บของมีค่าเก็บ
จ้ะ
external เก็บอะไรที่เราเตรียมไว้แล้วก็ไปเจอบอกทุกคนไปเจอกันที่จุดรวมพลตรงป้อมตำรวจหอนาฬิกานะคะโอเคไปไป ไปเร็ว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 พี่ตาอย่าลืมกดออด
โอเคโอเคค่ะโอ้
โอ๊ยตายจะตกใจ เร็ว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 
น้อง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  ไปเลยปลอดภัยกันหรือเปล่าเร็วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นเก็บของเร็วที่แต่ละคนที่รับผิดชอบไปเร็วค่ะไปเร็วที่จุดรวมพลนะคะเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเก็บของอะไรดีอ่ะเดี๋ยวบัญชียังไม่ได้จ่ายยังไม่ได้จ่ายเดี๋ยวนะ แป๊บนึงเงินสดเงินสด เงินสดเงินสดสมุดเช็ค ธนาคารอันนี้ดูไม่ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกระเป๋ากระเป๋า
เร็วเร็วทุกคนเร็วพี่ตาเร็ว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 ไปที่จุดรวมพล
ค่ะเร็วเร็วเร็ว
อ่ะโอ้ยครบกันหรือยังคะวันนี้มาทำงานครบเนาะน้องอิ๋วน้องอิ๋วนับซิว่าครบ8คนไหม
1 2 3 4 5 6 7 8ครบค่ะผอ.
โอเคค่ะอ่ะครบกันแล้วเนาะ8คนอ่ะอย่างนี้ต่อไปนะตอนนี้แผ่นดินไหวหยุดแล้วน้องอิ๋วกับพี่ตาลองเข้าไปดูความเสียหายว่าข้างในเนี้ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนแล้วมารายงานพี่พี่จะได้รายงานผบนค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะค่ะ ได้ค่ะค่ะเดี๋ยวขอวางของก่อนนะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะได้โอเคไปวิ่งวิ่งเลยค่ะวิ่งค่ะ
คะ วิ่งวิ่งวิ่ง เร็ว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  เร็วหิวมาดูแล้วว่ามีอะไรเสียหายบ้าง ตรงนี้ไม่มีต้องอยู่ดูอันนี้ไม่มีอะไรเนาะแต่ที่มองที่ตรงนี้ผนังร้าว
มีตรงนี้ยังไม่มี โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
ด้านนี้หลุดลุ่ยหมดเลยอยู่ดูตรงนี้นะกำแพงมันเหมือนกับจะทรุดแต่ข้างบนเราขึ้นไม่ได้เพราะมันมีฝุ่นอะไรอยู่ตรงนั้นไปเราไปรายงานผอ.ว่าข้างในเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้ค่ะ
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่ตาพี่อิ๋วข้างใน
ไปดูแล้วด้านหน้าไม่มีอะไรแต่ว่ามันจะมีกำแพงร้าวที่ตรงห้องกลาง
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่วนตรงห้องโถงที่หน้าห้องน้ำเพดานทรุด
มีเพดานมันทรุดลงมา
อ๋อทรุดลงมาเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนชั้นสองน่ะขึ้นไม่ได้เพราะว่ามันมีเหมือนเป็น
อ๋อ โอเค
เป็นฝุ่น
กองตะกอนเป็นฝุ่นค่ะก็เลยว่า
อ๋ออย่าขึ้นเลยอ๋ออย่างนั้นเดี๋ยว ค่ะงั้นเดี๋ยวพวกรายงานผพนดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวพวกรายงานผพนก่อนนะคะ
อันนั้นขึ้นไม่ได้ ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่พัฒน์นะคะค่ะปุกกี้นะคะลำปางค่ะพี่พัฒน์ตอนนี้เกิดแผ่นดินไหวที่สำนักงานนะคะพี่พัฒน์ระดับน่าจะเท่าเชียงรายอะค่ะพวกว่าน่าจะมีความเสียหายแล้วก็ตอนนี้ทุกคนมารวมกันที่จุดรวมพลแล้วแล้วก็พี่ตาพี่อิ๋วเนี่ยได้ไปดูความเสียหายแล้วปรากฏว่าชั้นหนึ่งอะค่ะมีฝ้าตกขึ้นมาแล้วก็ชั้นสองไม่กล้าขึ้นไปมีรอยร้าวนะคะก็ตอนนี้ก็เลยจะขออนุมัติพี่พัฒน์ค่ะใช้แผน BCP ค่ะโดยที่ใช้แบบ work from home ค่ะพี่พัฒน์ ค่ะโอเคได้ค่ะแล้วเดี๋ยวปุ๊กรายงานพี่พัฒน์อีกทีนะคะขอบคุณค่ะค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่พัฒน์ค่ะอนุมัติใช้แผน BCP นะคะได้ค่ะค่ะเดี๋ยวปุ๊กกำชับน้องๆให้ดูเรื่องความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะคะกับทรัพย์สินได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ทุกคนคะผบนโทรมาแล้วให้เราใช้แผน BCP Work from Home ตอนนี้ทุกคนทำหน้าที่ที่เราเคยวางไว้ว่าติดต่อแต่ละคนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะโอเคค่ะเริ่มได้เลยค่ะค่ะ
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ จากททท.สำนักงานลำปางนะคะ ค่ะจะแจ้งเรื่องเหตุ
ครับเรื่องครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้จะปรับใช้แผน
พี่เก้
ค่ะแต่ความคืบหน้ามีอะไร
พี่ตาทำอนุมัติแล้วใช่ไหมคะ
ของพี่เดี๋ยวถึงบ้านแล้วก็จะ
โอเค
ทำค่ะ
ได้ค่ะ แล้วน้องโยกเรื่อง
แจ้งในเพจเรียบร้อยค่ะ
ออนไลน์เรียบร้อย น้องอิ๋วแจ้งทาง
ของ จังหวัดแล้วก็ทางเทศบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค เทศบาลแล้ว พี่ป๋อบุคคลภายนอก
ประสานงานเรื่องการออกเช็คใหม่เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค น้องมนเรื่อง e-office อะไรอุปกรณ์เตรียมเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยค่ะ
โอเค อ่ะบิวล่ะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
ติดประกาศเรียบร้อยแล้วนะโอเคค่ะ
ครับผม
ทุกคนตอนนี้นะคะ นำรถออฟฟิศกับรถส่วนตัวกลับนะคะ แล้วก็ทุกอย่างเรียบร้อยของมีค่ากลับที่บ้าน ถ้าถึงบ้านแล้วให้กดไลน์มาบอกนะคะ ว่าถึงแล้วโอเคค่ะ กลับเลยค่ะ
20 minutes later.
ค่ะ ทุกคนมาพร้อมหรือยังถึงบ้านเรียบร้อยดีไหมเดี๋ยวปุ๊กขอเช็คก่อนนะพี่ตาถึงบ้านหรือยังคะ
พี่ตาลถึงบ้านเรียบร้อยดีดามากค่ะ แล้วก็โทร
โอเค
ถามแม่บ้านแม่บ้านบอกว่าถึงบ้านเรียบร้อย
ค่ะ โอเคสวยเลย
แล้วก็โทรแจ้งบริษัทค่ะว่า
ค่ะ
เนื่องจากตึกไม่สามารถที่จะทำงานได้ค่ะ
อือฮึ
ขอ work from home ค่ะ
โอเค เรียบร้อย ได้ค่ะ ต่อไปค่ะ พี่ป๋อถึงบ้านหรือยัง
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับ
โอเค อ๋อน่ารักเชียว พี่อิ๋วล่ะคะ ถึงหรือยัง
ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ
พี่อิ๋วใกล้เนาะเดิน2 ก้าวก็ถึงแล้วนะคะ คนแรกเลย พี่บิว พี่บิวถึงยังคะ โอเค วิ่งหายเหนื่อยหรือยังหายหอบหรือยัง วิ่งจนผอมเลยนะ โอเค พี่มน พี่มนบ้านไกล
ถึงแล้วค่ะ
โอเคถึงแล้ว พี่หยกล่ะคะ ถึงหรือยัง
ถึงบ้านเรียบร้อยค่ะ
โอเค happy กันทุกคนนะคะ แล้วก็เช็คที่บ้านด้วยเนาะ ถ้าใครมีปัญหาหรือว่ามีความเสียหายที่บ้านอะไรก็แจ้งมานะคะ แล้วก็ถ้าอุปกรณ์สำนักงานถ้าขาดอะไรก็แจ้งมานะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราพร้อมปฏิบัติงานแล้วเนาะที่จะได้รายงานผพนนะคะ
พร้อมค่ะ
โอเค
โอเคค่
ได้
พร้อมครับ
ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวรายงานผพนก่อน กดโทรศัพท์ก่อน สวัสดีค่ะพี่พาร์ทค่ะปุ๊กจากลำปางนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้องๆทุกคนนะคะได้เดินทางกลับมาถึงที่บ้านพักเรียบร้อยโดยสวัสดิภาพแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ แล้วก็ทุกคนก็พร้อมปฏิบัติงาน work from home แล้วค่ะพี่พาร์ทเราจะปฏิบัติงาน work from home จนกว่าที่ซ่อมแซมอาคารเสร็จนะคะแล้วก็จะตรวจเช็คอีกทีค่ะว่าอาคารมีความปลอดภัยหรือเปล่าเกิดมี after shock นะคะพี่พัฒน์เนาะได้ค่ะ ได้เดี๋ยวผู้จะกำชับน้องๆให้ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลที่บ้านนะคะ ได้ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พัฒน์สวัสดีค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างนั้นเราก็ พร้อมปฏิบัติงาน work from home เนาะคอมพิวเตอร์ iPad อะไรก็เอาไปเรียบร้อยแล้วครบนะคะ ไม่ขาดหน้าจอที่ออฟฟิศแล้วนะ โอเคค่ะ ถ้าใครมีอะไรอีกไหมคะ ไม่มีหน้าตาสวยยิ้มแย้มแจ่มใสกันเลยโอเคแผ่นดินไหวเนาะระวัง
ไม่มีค่ะ
after shock ด้วยนะคะโอเคแล้วถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราติดต่อกันอีกทีหนึ่งทางออนไลน์นะคะโอเค
ค่ะ
ค่ะ
ลานะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย